ใส่เนยลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลนะวิน เหยาะน้ำตาลลง นี่น้ำตาลนี่ เทน้ำตาล เห็นน้ำตาลไหม ใส่ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน ใส่อีก
ไปละ
ว้าย มันฟู
ไม่ได้
ทำไมถูก
ลองลองทดสอบ
กระเด็นทั่วเลยครับ
กระตินหัวเลย
นี่พวกขวดเล็ก ตามมันแก่
เดี๋ยวมัน ฟูหล่นเลย
มันต้องกระเด็นขึ้นแน่นอนว่า
คนสิครับ คนแบบนี้สิครับ ไม่ใส่น้ำตาลเลย
พอละมันจะหวาน
ให้มันออกหวานนิดนึง ร้อนใส่เกลือไหม
ลองชิมหน่อยลองชิมหน่อย
ยังไม่แตกเลยให้มันฟูแตกดีๆอย่าลง อย่าลงมานี่
คือ มันคือ
ดูดูพี่มาวินทำ มันฟูก่อน
มันกระเด้งอ่ะ แม่มันกระเด็นออก
ใส่เกลือนิดนึง
เมื่อไหร่มันจะฟู อ่ะ
คนเรื่อยๆ โอ้
กินได้เลย
คนเรื่อยๆเลย
ตาพูด
ข้าวโพดข้าวโพดป๊อปคอร์น คั่ว วันนี้ฝนตกด้วย มาวินคั่วป๊อปคอร์น นี่กินป๊อปคอร์นไหม
ส่งให้ แม่ส่งให้อูกินเลยไหม อยากกินไหมหนูว่าส่งให้
เลย
อู้ปักคอ
คนคนคน คนคนมันแตกแล้ว อุ้ย
แล้วมันกระเด็นใส่หนูเลย
ปิดฝา
กระเด็น
<laughs>
โอ้ยอย่ามีกระเด็นออกแม่
ไม่เป็นไฟ